รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียนาโมโห
มันนาโมโหมันแชร์ไร
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
กลับมาจ้าจ๋ากับเราในรายการ
สมาคมเมียจ๋า
โอ้ยเบื่อจริงๆเลยหงุดหงิดไม่เป็นไรอะไรก็แบบเซ็งหมดเลย
อะไร
เบื่อผัวพุ่งตอนเลยเบื่อผัวมากเลยช่วงนี้เป็นอะไรกันไม่รู้
เลิกค่ะเลิกเลิก
ฮะ
อย่าไปยุ่งเขาอย่างนั้น
จะไม่ล้างไว้สักนิดนึงเลย
ทำไมล่ะ
คือไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ไม่พอใจเลยพี่นักหนาก็ไม่รู้เจอหน้าพี่ก็เหวี่ยงใส่เหวี่ยงใส่อะไรเงี้ย
เหรอ
เออการบ้านก็ไม่ค่อยทำแล้วจะมาเหวี่ยงใส่
จริงอ่ะ
ส่วนของหนิงนะ เรื่องการบ้านเนี่ยไม่มีปัญหา จัดเต็มทุกคืน แต่ตอนนี้น่ะสิ
ทำไมอ่ะ
ขาดเงินร้อนเงิน
ใช่
รายจ่ายนู่นนี่นู่นนั่นจ่ายบัตรเครดิตไปไม่รู้เท่าไหร่
ช้อปปิ้งเยอะไป
ไปไกลไปเที่ยวไกลเหลือเกินนี่หอบลูกหอบเต้า
เจ๊มีมาเจ๊มีไหม
ของเจ๊ช่วงนี้งานเยอะนิดนึง
นั่น
ก็เลยสู้ไปซะหน่อย
สู้ไปเยอะ
สู้เพราะออกกำลังกายด้วยใช่ไหม
ต้องมีนิดนึงต้องมีนิดนึง
ผอม
ส่วนของเอนะ เอก็เครียดมากเลยเป็นเรื่องของสุขภาพเดี๋ยวปวดหัวปวดตัวปวดแขนปวดนิ้วปวดอ้อยสารพัดไม่รู้จะหูอะไรก็ไม่รู้นักหนาเนี่ยปวดหัว
โอ้ยพี่ๆคะเลิกบ่นเลิกนอยกันได้แล้วค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะอาตีประจำสมาคมเมียจ๋าเนี่ยเขาจะมาอัปเดตดวงชะตาของพวกเรากันนะคะของทุกคนเลยทั้งเรื่องงานความรักเงินสุขภาพด้วย เจอกับเขากันเลยดีกว่าขอต้อนรับอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาค่ะ
สวัสดีครับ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 
เป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย
โอ้โหพี่ตั๊กมาถึงนี่เลยอ่ะทุกคนพร้อม
ค่ะ
วันอังคารอาจารย์ช้าง
เมื่อกี้พี่บ่นกันเยอะแยะมากมาย
เออเห็นแบบดูแล้วมีปัญหาอะไรเสียงบ่นกันแบบ
มีปัญหา
เต็มไปหมดเลยมีปัญหาอะไรกันฮะ
สามีหนูสามีหนู
อะไรคะ
ช่วงนี้ไม่รู้อะไรขี้หงุดหงิดจังเลยเรื่องงงเรื่องงานอะไรแล้วก็มาพานใส่หนูซึ่งหนูก็ไม่ได้รู้อิโนอิเหน่ด้วยเลย
ส่วนหนิงเองนะอาจารย์ก็ปวดหัวเรื่องเงินเงินตอนนี้จ่าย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 อย่างเดียวเลยเดือนหน้าไม่รู้ดวงจะดีขึ้นบ้างไหมเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดเมียตลาดอยากจะเช็คดวงขนาดนี้นะก็จัดเต็มกันไปเลยนะครับกับดวงประจำเดือนมิถุนายนครับ
หลายคนกำลังรออยู่ว่าใครเป็นยังไงสำหรับเดือนมิถุนายนนะอาจารย์นะ
ครับ
เออ
อ่ะประเดิมเลยนะคะเอาแบบแย่สุดเลยนะใครที่ซวยสุดๆเจอแต่ปัญหาเจอแต่อุปสรรคทำอะไรก็ไม่ราบรื่นราศีไหนคะ
อ่าราศีเมถุนนะครับเป็นราศีที่อาจจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับเป็นเดือนที่มีดวงดาวหลายดวงเนี่ยโคจรเข้ามานะครับแต่ว่าจะมีปัญหานะครับอาจจะเป็นทั้งเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็รวมไปถึงเรื่องส่วนตัวด้วยครับ
แต่ว่าดิฉันก็กลัวค่ะเพราะว่ามันเป็นราศีของสามีดิฉันเอง
อ้าว เมถุนเหรอชาคริส
ใช่ค่ะแต่ยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่าช่วงหน้าค่ะอาจารย์ช้างเขาจะจัดหนักจัดเต็มมากๆมาดูกันว่าราศีไหนจะดวงตกและราศีไหนจะเฮงนะคะพักแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ
เมียไม่มา เมียไม่